ก็
ก็
so
ผมว่าผมในช่องนินจาโกละ
what
ท่านมีวันนี้
ก็
ก็วันนี้ผมมาพูดข้อมูลเกี่ยวกับ
เพ
ไอโชว์มาสคอต
เสีย
ร่างสีแล้ว นินจาโกข่าวและทฤษฎีของ Dragon Rising
ดัก
Dragon Rising Season สี่ ปี สองพันยี่สิบหก อ่ะก็ข้อมูลที่ผมมาเอามาจาก
นะ
Channel เฟชชี่เจ้าดาวเจ้ากับเดิมของพวกเรานะครับผมมา
เห็น
Channel เฟชชี่นะคนต่างประเทศนะครับโอเคก็
โอเค
ผมไม่มาพูดถึงเกี่ยวกับเซตนะทุกคนอาจจะดูคล้ายๆมันคือหน้าปกก็คือหน้าปกเซตนี่แหละง่ายๆแล้วก็ในตรงที่ผมวงกลมไว้ไหม
ผมไม่ แฮ
เส้นสายไฟฟ้าสีเขียวๆนะครับซึ่งตรงนี้หมายความว่ายังไงมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะครับก็อันนี้เป็นการ
เซ ก็
เป็นการเปิดเผยว่าเซตสี่มังกรขุมพลังคือตัวอะไรกันแน่เนาะก็ทุกคนก็จะรู้กันอยู่แล้วแหละก็คือมังกรขุมพลังอันนี้เองนะครับผมมังกรขุมพลัง
มัน
ชีวิตนั่นเองนะผมอ่ะ
แปะ
มังกรขุมพลังชีวิตนั่นเองนะที่มาในเส้นสี่นะครับผม
แล้ว
ก็ตรงนี้ก็เปิดเผยอย่างชัดเจนเลยนะครับ
วะ
ว่าเป็นมังกรขุมพลังแห่งชีวิตจริงๆนะครับผมนี่มีหลักฐานตอนนี้นะครับผม
ก็แบบ
อ่านั่นแหละเซตสี่น่ะมังกรขุมพลังแห่งชีวิตมาจริงๆนั่นเองนะครับผมจริงแล้วมันไม่ใช่มังกรขุมพลังแล้วนะจริงแล้วอ่ะที่ที่ได้ดูดูผมไปดูข่าวสารมานะข้อมูลมาเนาะมังกรขุมพลังแห่งชีวิตนะไม่ใช่มังกรขุมพลังเรียบร้อยไปแล้วนะผมอ่ะ
เฮ้ย
ก็คือมันมันคือมังกรแห่งชีวิตอย่างเดียวแล้วมันกลายเป็นมังกรแห่งชีวิตอย่างเดียวแล้วไม่ใช่มังกรขุมพลังแล้วเนาะ
เขา
ว่ามังกรขุมพลังก็มังกรแห่งชีวิตเนี่ยได้ลงจากตำแหน่งของมังกรขุมพลังเรียบร้อยแล้วหลังจากเกิดเส้นสาม part สองนี้ไปเนาะเกิดปัญหาไปนั่นเองนะครับผมและมังกรหลายตัวน่ะได้ลงจากสภาไปนะครับผมอ่ะ
เฮ้ย ก็
ก็ตามนี้นะครับผมมีคำใบ้เรียบร้อยแล้วก็เปิดเผยอย่างชัดเจนแล้วด้วยเช่นเดียวกันเนาะว่ามังกรขุมพลังในเส้นสี่เป็นตัวอะไรกันแน่นะครับอ่ะ
วะ
ก็มีอยู่เพียงเท่านี้แล้วข้อมูลของวันนี้นะครับอ่ะ
ก็
ถ้าอยากรู้ข้อมูลตรงนี้ก่อนใครมาในกลุ่ม Discord เท่านั้นนะครับผมอ่ะ
เออ
ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมมาพูดอีกทีนึงนะครับส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
เย็น
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อการจะนำคลิปต่อไปของผมนะครับส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ